กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบทุกหม่องทุกบ่อนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มาเล่นห้องบ่าวตุ่นเนาะ
คือเก่าเนาะพี่น้อง
คือเก่า แนวใดคือเก่า จั่งใดก็คือเก่า
กะมาเล่นอยู่ห้องบ่าวตุ่นคือเก่าพี่น้อง
มาเล่นเนาะพี่น้องเนาะ มาเล่นห้องบ่าวตุ่นเนาะพี่น้องเนาะ กะ FC ขอมาบอกว่าลอยกระทงนี่กะพาเขาบ่าวตุ่นไปลอยกระทงแหน่ เดี๋ยวกะบ่าวหนึ่งต้องเบิ่งก่อนเนาะว่าสิได้ไปนำกันหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ หรืออาจจะ เพราะว่าบ่ฮู้ว่าเลิกงานจักโมงวันนี้นะ
อันนี้ก็เลิกงาน 3 ทุ่มครึ่งนะพี่น้อง
ก็ยังทันอยู่
ทันอยู่แม่นบ่
ถ้าอยากไปวัดนี่เด้อ
โอเค โอเค
วัดนี่เลย วัดเจริญนครนี่
วัดเจริญนครได้พี่น้อง
วัดอีหยังวะ น้ำชนอีหยังสักอย่างนั่นล่ะ นี่นะ
แต่กะนี่กะบ่าวตุ่นกะขอกำลังใจจากพี่น้องทางยูทูบทุกๆท่านเนาะครับพี่น้องเนาะ ขาดผู้ติดตามพี่น้องเอ้ย ขอกำลังใจแหน่
เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมให้กำลังใจบ่าวตุ่นเนาะพี่น้องเนาะ ตุ่นไทบ้านนั่นแหละพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นอีหยังก็ยังบ่ได้เปลี่ยนแล้วว่าชื่อนะ
ยังบ่ได้เปลี่ยน
เก่าเนาะ ก็ตุ่นไทบ้านเนาะพี่น้อง ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ก็สิเห็น FC ขอเข้ามาให้บ่าวหนึ่งมาอัดคลิปกับบ่าวตุ่น ก็นี่แหละพี่น้องเนาะ มา อันนี้สิลงทางช่องบ่าวตุ่นเนาะพี่น้องเนาะ ที่ขอกันเข้ามาเนาะ ที่ขอกันเข้ามา แล้วเดี๋ยวบ่าวหนึ่งก็สิถ่ายนำของเจ้าของนำเนาะพี่น้อง เอาลงช่องบ่าวหนึ่งนำแหน่เนาะ ก็จั่งใดก็อย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจพวกเฮาเนาะ สิเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ เข้ามาโลด เข้ามาโลด
เข้ามาเลยครับ เข้ามาเลย
นี่แหละ เอื้อยๆ ยังเพิ่นมาเยี่ยมยามเนาะ
มาเยี่ยมยาม มาเยี่ยม มาเยี่ยม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวหายใจแป๊บนะ
เนาะ
ระวังเด้อครับแม่ ใจเย็นๆ เจ๊ ผัวบ่อยู่
ก็สิ่งที่ขาดบ่ได้เนาะพี่น้อง
ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะกินเหล้า
สิ่งที่ขาดบ่ได้ สิ่งที่ขาดบ่ได้เนาะ คือกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือความกำลังใจจาก FC ทุกท่านเนาะ ที่กรุณาเข้ามากดติดตาม กดซับสไครบ์ให้เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมพี่น้องเนาะ ก็ให้กำลังใจช่องบ่าวตุ่น แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจช่อง
บ่าวหนึ่งนำเนาะพี่น้องเนาะ
บ่าวหนึ่งเนาะ กะจั่งใดกะเดี๋ยวเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมไปเบิ่งคลิปทางช่องของบ่าวหนึ่งนำเนาะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวสิอัดสองคนอีกเนาะ ที่ FC ขอเข้ามาอยากให้บ่าวหนึ่งมาอัดคลิปกับบ่าวตุ่นเนาะ กะเห็นแล้วเนาะ ในช่องบ่าวตุ่น แล้วก็สินำช่องบ่าวหนึ่งนำเนาะ กะจั่งใดเนาะ คลิปนี้กะเอาเป็นว่าสั้นๆเนาะพี่น้อง มามื้อนี้มาเล่นห้องบ่าวตุ่นอะ จริงๆกะตาม FC ขอ โอเคพี่น้อง จั่งใดคลิปนี้บ่าวหนึ่งขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ เอา บอกก่อน ชื่อหยังก่อน
ชื่อ
บ่าวตุ่นขอลาท่านผู้ชมไปก่อน
บ่าวตุ่นขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ชื่อช่องของบ่าวตุ่นนะครับเนาะ บ่าวตุ่นไทบ้านนะครับเด้อ
เอา โอเคเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีครับ
สบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ